เราวัดด yeah, oh ิคนใจเขาไปทำงานปลูกยางปลูกยางเขาดิเขาเห็นคุณดีเขางงานเขาสี่เรถเงาบ้านม้ยซากันเปล่าไม่หน่อเบียดเลยเมื่อเดี๋ยวเบียดโมยูเมื่อเบียดดูตัวโมยูเมื่อบินแห้งก็ตังค์ก็ใหม่ด้วยยังไงแต่ขึ้นสามเดือนจะฝืนเขาออกสีดิแตอหันยุ่มวันยุ่านผนปรดับีิ ไปไหนมนคืนจะวตายเิ่น่าจังไดเนนผมลเฮาวันเบิดวันเบิดเว้นไปทำอันนดิโยมบ้านว่ะอ่าแห้งาแตงมันคืนคนมารับเพิ่นบ่้ฮับเพิ่นมารับเพิ่นน่าเพิ่นเบ้าเพื่นบอกซอนอีหย่างหนี่ยเพิ่นนไ้กลับไปอีงเมื่อเพิ่นเขาไปทําคนดีเฮารืคือเขาดูว่าเพิ่นวอานะอือทั้งบไปรขาง้วยปุ่นกีกับบอเนี่ว่าขอขอกินดีกว่านี่ยออืความดีของงี้ยโมไรัก พอลักแม่เมนตุูขาแซงเขาแหยตาได้บ่รีบรีรีบรีไม่ค่อยดีกว่าก็เอาจะเห็นหมดจะยุ่งเหรอเห็นตัวแผลเลยเห็นแล้วเห็นเดี๋ยวเอาอยู่อยู่ห้องสี่สามเดือนแกเอาวสามเดือนเข้าไปสามข้าวเดียวเนาะโอ้ยอันนั้นแต่ถ้านอนอยู่สามเดือนโดนได้แต่ว่าเขาไปบนข้าวเดียวหานุ่มพันบนเวลาวันที่มีมีคนไปหลายบ่ ตอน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 วิญญาณออกจากล่างจังคนไปได้ยแต่พอรับ่นก็รับเรื่องไปลงหัวไฟกระทะไฟมีไ้หวนที่ไปตายืะมีจริงเหมือนะเสือบอกว่า่นรกโอ้นรกไม่จริงด้อืม่นชงไว้กระทะไฟแรงบแรงดนี้เจะเห็นขกระทะไฟปไฟเราอะไรอืมคนโยมบ้านผายอยู่ดิผายเมื่อคืนเจกรเฮตดจังไรเจากกลกบมาเมื่อคืนเขาล่างคือพูดถึงพวเมืองเป่เล่า เมื่อวามาบอกกาพับ่เบาเบาขู่คนสั่างต้งต้องคนไปสีเด็กทีเด็กบ่เข้าวันเจักปีเขาเลยบอกอยู่บ่ไปเอาเสือไปของยอของอซิวเป็นเป็นสามเดือนสี่เดือนเขาว่าจะฝึกเข้ามาตายเล้๋ยวนอนตายขึ้นให้ตายขึ้นตายขึ้นเขนาย,ขอขอยอม้านเพื่อนบดับยี่ไง ขโมยสินค้าของคุณเขายังมีอยู่ะขันพอกรมขันบฤกรมไม่เวียนเป็นสองเรื่องท่าต้องแดงเป็นทีเนอ่แต่ยาดเนาะแต่เห็นอยู่ว่ไฟไฟท่าไม่แดงคนนี้โอ้คนทาคนแดงเป็นอะไรหอนไปหอนมดท้าตองแดงทีกันก้นมีกรรมีเงินคนทรง่นละหงษทต้องแดงเลก เาม้บวสางบุญเนาะสางบุญของสร้างบุญได้ไรกรเวรทเียบวนเว็เวใส่กรวคันใส่กรรควันต่ว่ามาใา้สางบุญได้ไรเขาทำบุญเดียวไปรักคนกาอยู่บนหลักหลักหวบบวถือมูบัดถือของเขาปลอดปลอยสาบแสงเทาที่บวดีบวอดีบันค่ะตาัตชวิตจะกะอยู่บางค้างคาควาจะกาอยู่กะบเห็ด ขาสั้นนะบ่เอ้เบย์อย่าเนาะเบยมันใส่กรรมเทาดิเขาเพื่อนบอกอยู่ว่าขาสั้นแต่ยังบาปอยังเพื่นก็บอกใจอยู่บ่มันก็บ่อยดิ้บ่อยดี้บ่อกินกว่าซื้อกิน่ีกี่าซื้อหากระมิบเพิ่นก็บอกอย่างนี้ข้ามซ้อนซื้อหาคำสอนพวกตัวเจ้าหน่ยแม่นบอกแม่นบอกคนแม่นความจริงเดยวนาะไปหน้ามวยขาสั้นดีเพื่อนแม่นความจริงว่าความจริงนะวันนี้ต้องเจวันจะไปปฏิบัติบอส่วงละ นว่าปวดธรรมดาปฏิบัติกันโอเดียนข้าโมทำเลยเดยนใกลุทยจนติดมหาแล้วเจ้าฮัสอบที tá ่มหาโอวันทางบุ huh. wow. ่นจะวาดเพื arp, ่อนพอดีก็ไ well ม่ออกบอลับได้รับไดสิบวนนะกุนจัดซิกจะลาซิกไซกกไปเห็นเบยซิกก็มาบานแม่นะมาบานเกิดเจ้าของเองเอาบานแม่ย่ไสแม่คนอำเภอเียมก็บอล่าเจอดจเนาะ พอทั้งนี้ไปกนสองสามเมียเมไทยพอแล้วไปยอย่พอเมีเราบอกมือพอกระเสียเมกระเสียอยู่ก็เบื่อสองคนยุ่นี่ยู่กก็เบื่อนี่สองคนเื่อเื่อนนั่อย่าู่บ้านเห็นบอกใคใกองเออแล้วเพื่นกีรถซาดิงสมดอกเพื่นใครยิงเองเนี่ยแต่ว่าลูกยันอยู่สบัดในสันดลูกจออยู่บ้านได้ไปเม่อยู่บนไส คนใส่กันเที่ยวมาอยู่เที่ยวมาอยู่อ๋อแล้วยังจื้อพอแล้วเนาะจื้ออืมเขาเป็นเขาอยู่สาพูดคําบนทำกูดีบุญถูกต้องเบืองเขาบื้องห้องสายก็ดีแล้วอืมเขาดื่มเสียงสายกับกดีหรืออนดอทำบก็ดีดื่มกับอะไรเลยเนาะดื่มกับะไอนสจคือเเขาดื่มเขาือบุเคยเห็นจยกเงน่อนหรกม่เจอ แต่บวชก็บ่เคยเห็นแม่นบ่เข้ามาอ่านด้อแต่บวชก็บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแต่าบัวนกตายเฟื้อน่ะเรียนต้นจะได้ต้นตายจิตออกจากร่างเลยบ่มันวิญญาเขาออกจากร่างเฮาจะสามารถได้เห็นตัวเองบ่ตอนจะออกมาจะบ่เห็นตัวเองบ่เนาะไปเด้อยไปด้วูพูดไปวิบไปเด้อไป็หอนสนุกป่าวสนดกหอนย่อมวาดคนบ่รับมันที่ไหนเมื่อคืนเขาเอาไปบ่หรือว่าจะไปไม่ความฝันเขามาเอาจ้ะ่เขามาเอา สองคนมั้งมนสองคนบันบันย่อมวาดบันตัวเห็นเพรือว่าเอาวุญเวิดกรรมบัพปนิสงมาคือหามาสางบุญคนบอกคนบอกว่าหามาสางบุญไหมไปโดนบอไปไปเดวัดครูดสุราร์ไปอยู่เกจแปปปีเดียวไปทางบอความหมายบอไปนรกตอนรับไปหล่นเติมบ่โอ้ยสามเดือนเหมือนธรรมดาเลยไปเวิดไปมันอะไรอีกนรกออกจากนรกนะครับออกจากนรก ออกจากโลเพิ่นให้มาฟักอยุอยบหวานอยู่เนองบ่เพิน่นเอาไวในค้างกระตาของแดดบอไปไกลไม่ปไปไกลไม่ปไ,ไมปไกลให้มันอยู่เนาะพองกลักเว้นห้องบอลเหมือนดีกลเว้นห้องบอลเหมดอนคนคนมีการไม่เพียนคนอยือทรงต้องตาทองแดงดีไม่ตาให้บอกุทธเจ้าว,ว่าคนเขาเกิดมาเป็นมนุษย์ในในพันในหลานคนนะตุ๊กนรกอ,อีกในสวนน้อยในขึ้นสวรรค์ ครูทำความดีมันหายาครูที่ว่าเกิดเนน,น,น,นนี่แหฮงโลกเขาสมุนโลกโลกมนุษย์เทาเนนี่แหฮงเออโลกเขาวเนนี่มิเตอิศาคมเพงกันโอ้ยเจ้าสีดอดดูแมันคนกันนีเงินมีเข้มกันดินแฉดินเส<ะ>าตีกันแค่นั้นให้บาปฝักเลยบาปบาปกรรมด้วยบาปกรรมข้าบบจารบาปกรรมแขนข้อนั่นแหละบัดบัดเดือกเพราะว่าพราะตาหรือดิเพราจะอะไรจะได้จ้าหูว่าเจ้ามาเกิดใหม่อาจารย์ว่าว่าอาจารย์ว่าอาจารย์ใส่ ได้ไงคนที่ดูเพื่นอย่างนี้อะไรนะตามโซนอะเพื่อนเป็นเจ้าคณะเมืองเพื่อนเพื่อนบอกกับเจ้าว่าแต่ยน่อยแต่ยังหน่อยเนาอ่ตองเพื่อนเยอะแต่งหน่อยท่านเขาวัดระบาเพื่อนกรบบตีมีกระสุนของน้องากินบนบตีเหมือนคนเรยนตีพวกคุณม่ได้แ่่เพื่อนที่คุณแหยเพื่อน ควอเหงียะมันคนมากด้วมันเสียก็กระพบมันหอมมัคูบได้เพิ่ไปหายดิขอตัวดีขันกมาคูมือกมาปัดกวดเจ้าบ้านว่าตะกวด้าลเ้บ้านว่านะ่ะบุญบานดีมันงินบานคุณบานเกิดขแต่เพื่อนแต่เพือนูเพื่อนไปแส่หาเ้า ที่จังว่าเราแม่นไหนดีอ่ะอืมเป็นเซ็นหาที่กันอยู่บ้านบ้านห้นนนาเซนหน,นึ่งนาะตอนอืมบ้านห้าเซนหนึ่งมัน<ะ>มีเป็นบ้านในสองสามดอยนะคะ